อ่าตอนนี้เป็น นกฝึกนะครับติดเฉลยแล้ว อ่าเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ นี่ครับ ของลุงอบตนะครับของลุงอบต รอเกมาครับนี่ก็ให้ชมเสียงตัวนี้แกจะแบ่ง เฉลยสิบก่อนแล้วครับตัวนี้เรียกคำคูคำคารมนะครับท่านใดสนใจโทรมาก่อนเดี๋ยวให้ดูตัว เดี๋ยวรอเกมาดีๆกันอันนี้ก็นกต่อมันถ่ายขนอยู่ ตัวกิ่งนะครับมีอ่างติดตัวนี้แต่มันถ่ายขนนะครับมันต้องรอเกมา นกจะแบ่งกี่ตัวนะครับวันนี้
ไปกันไปมันจะขาดทุน ถ้าเอาตัวนี้ไปไกลเปลืองอ่ะ
นี่ครับตัวที่สอง เสียงกลางไปใหญ่ มีคารม นี่ครับนกต่อนะครับตัวนี้ สายภูเขานะครับไปใกล้จะดิ้นหน่อยครับ ไกลไม่ได้เลยนะ <laughs> สายภูเขาแค่เพิ่งเอามาอ่า
สามตัวนี้ อ่าเราจะไปเอาตรงนี้เงินสด
แล้วก็ตัวนี้
บุญกันด้วย
ริวเฟืองตัวนี้นะครับตัวนี้ริวเฟือง
เข้าบัญชีหายเงียบไปแล้วนะ
ตัวนี้นกฝึก อ่า นี่นี่ตัวนี้ลายแปลกลายไม่เข้ม
เออถ้างั้นเอาเอาเอาตังค์สดนี่ไปดึงตังค์
นี่นะครับริวเฟือง
กลับที่แกอยู่นี่แล้ว
อ่าตัวนี้ริว ริวแก้มเสียงกลางไปใหญ่เหมือนกันนกชุดนี้สามตัวเสียงกลางไปใหญ่หมดเลยนะครับ
เอาไป
ตัวนี้เฉลยสิบกว่าเหมือนกัน นี่สายภูเขาทั้งนั้นนะครับสามตัวดูครับลายลายไม่เข้มนะครับ
มันรู้ใจกันแล้วนะอยากเอามันคนอื่นมาก็อีกแล้วบ่รู้
เออคนก็เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านผมอีกทีนึงนะครับโอเคครับ โอ้นี่นกต่อตัวนี้ ตัวนี้นะครับดูครับเข้าใกล้ดินนกสายภูเขาเพิ่งเอามาเปลี่ยนหน้า แต่เสียงกลางไปใหญ่ มีคารมผมได้ยินมันเหมือนนุนอ่างนี่แหละครับตัวนี้แต่ครูธรรมดาโอเคครับ นี่ครับตัวนี้เป็นนกฝึกนะครับ เออนี่ครับเลยสิบจะยี่สิบแล้ว ตัวนกต่อนะครับ ดูครับมันดิ้นเมื่อกี้เลือดมุกออกเลย <laughs> ตื่นผมนะครับ ดูครับ โอ้ยคูเปล่า ลองดูครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งครับเอามาไม่หมด เป็นริวแกมเสียงเท่ากันนะครับกับตัวนี้ เสียงกลางปีนใหญ่ทั้งสามเลยนะครับ ตอนจะนกต่อตัวนี้นกฝึก ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามเลยนะครับ มีสามตัวสายภูเขานี่ครับตื่น ตื่นผมแปลกหน้า เดี๋ยวไปชมลาย ตัวใหญ่ดีนะครับชุดนี้ แกไปมาก็โทรบอกให้ไปเอาเลย อ่ะเดี๋ยวชมลายนะครับดูครับตัวนี้ปีกแตกงามครับนกต่อ สายภูเขาแปลกหน้ามานี่โอ้โหดิ้นนะครับนะแต่ถ้านิ่งก็นิ่งครับปีกแตกงามครับตัวนี้ เลยสี่ห้าสิบแล้วครับตัวนี้ตัวนี้กับยี่สิบแล้ว ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจโทรเลย เสียงกลางปีนใหญ่ตาแดงโล่เลยนะครับ อืมไอตัวนี้สุดยอดคารมนะครับ เรียกคำคูคำตัวนี้นกคารม ตัวนี้ก็คารมผมได้ยินมันเหมือนมีหนุนอ่างตัวนี้แต่คูธรรมดา ตอนอยู่บ้านแกผมนั่งรอแกครับ อืมโอ้คิดว่าแกจะไม่ให้ตัวนี้แก ตัวนี้ให้ เอฟ ซี เลย อืมตัวนี้นะครับดูครับดิ้นเมื่อกี้ แล้วดอกจมูก <laughs> ตื่นผม เออพะเนียดมันเก่าแล้วครับแล้วมันเป็นสนิมมันก็เลยนั่นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็หายนิดหน่อยครับ นี่นะครับ นกภูเขาครับไม่เคย เปลี่ยนเจ้าของ <laughs> นี่ครับนี่เหมือนกัน นกบ้านเดียวกันนะครับ ตอนอยู่ในครูน่าจะได้ยินอยู่ช่วงแรกๆครับไอตัวที่สามที่เป็นหลิวแกนั่นเดี๋ยวตอนเย็นไปเอาครับ เอามาไม่หมด ใส่พะเนียดแกมาก่อนยืมพะเนียดแกมา ก็เลยจะเอาลงก่อนเลยนะครับนี่ครับดู ชมลาย ลายแน่นตึ๊บตัวนี้คารมนะครับ และคำคูคำมีตัวนี้ สายภูเขานะครับ นี่ครับ ไปก็ไปฝึกเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาอีกครับแต่ตัวนี้เป็นนกต่อแล้วนะครับ นี่นะครับหางสั้นกิ๊บเลย <laughs> ดูครับลายแตกงาม อืมปลายแตกงามเหมือนทุกเส้นนะครับดูครับ ดูครับดูครับ เป็นสองกุกแกมนะครับตัวนี้ตัวนี้ ดูครับตาปนๆครับ ดูสนับปีกครับ สนใจโทรเลยครับเดี๋ยวผมเอามันไปใส่กรงก่อน <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ท่านใดไวก็ได้ไปสองตัวสามตัวจุดนี้นะครับอ่ะดูดูดูจะคู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเอานกต่อมาคูมันจะคูหรือเปล่าครับ อ่าคูแล้วครับ นี่นะครับเสียง นี่ครับนกต่อครับ เอาเจ้าโฮมาใส่ ดูนะครับเจ็บยังใจนะครับ ของแท้ครับ <laughs> จุดนี้จะนก โอ้ดูครับ ดูครับ สนใจโทรเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรายละเอียดถ้าปิดแล้วจะ ลงรายละเอียดข้างล่างนะครับโทรมาสอบถามเลย ดูครับโอ้โหผองขนใส่เลย สายภูเขานะครับ สามตัวเลย นี่เรียกครูเลย ดูเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ดูดูดู น่าจะแก่ครูด้วยแหละผมดูแล้วเนี่ยแกเรียกแก่ครู อู้ขาขาผมลืมดูขาขาใหญ่มากนะครับ นี่ เอาจะลงปีกแล้วมั้งฮะ โอ้ตัวนี้โอ้ดูครับ เอา สองโปรแกรมนะครับ อืม นกนี่นะครับดูครับ เริ่มชินแล้ว <laughs> เลยห้าสิบแล้วนะครับตัวนี้ โอ้ขาเบิ่มเลยนะครับ โอ้เรียกคำ เรียกคำเดียวคูเลย เนี่ยอย่างผมผมได้ยินคารมเป็นคารมจริงๆด้วย อ่าดูครับมีอ่อยมี อ่าดูดูมีอ่อยมีนั่นนะครับ ดูครับ นี่นะครับอ่าเอา นี่จะพุทโธด้วยมีขัดมีหนุน ครบสูตรตัวนี้นะครับ อ่าดูดูดู อ่าโอเคครับมีคนมาหาอีกแล้ว <laughs> มีคารมตัวนี้นะครับ อ๋อตื่นรถ อ่ะได้ชมความเก่ากันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผม จะปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ครับท่านใดสนใจก็โทรเลยใครไว้ใครได้ไปนะครับตัวนี้ ราคาโทรมาสอบถามเองครับเก่าๆอย่างนี้ละ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเฉลยพอกันนะครับนกฝึกคู่กันอีกตัวหนึ่งจะเป็นลายสีแปลกๆครับลายมันจะเนียนไปเลยครับไม่มีลายสนับปีกอย่างนี้นะครับจะลายขาวๆโพงๆเรียบๆไปเลยนะครับตัวนั้นเป็นริ้วแกมครับเสียงกลางไปใหญ่ เหมือนกันกับตัวนี้ สายภูเขาทั้งสามตัวอ่ะ ราคาโทรมาสอบถามเองครับสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับสนใจก็โทรเลย เดี๋ยวผมเอานกใส่กรงก่อน มันอยู่ในพะเนียดดิ้นโอ้ย มุกเลือดออกแต่หายละ <laughs> นี่นะครับดูโอ้โห มีคารมขัดหนุนครบ เอา ให้ลุงอบตหามาให้ ยังตัวนี้แกรับประกันเลยนะเมื่อกี้ <laughs> นี่นะครับดูครับอ่าถ้าได้นิ่งแล้วเมื่อกี้มันตื่นครับมันมีคนมาหาด้วย โดดมุกแตกเลยอุ้ยเนื้อหายแล้วเนี่ย มุกไม่แตกเยอะนะครับมันกระโดดใส่ลวด ไม่เป็นไร นักรบย่อมมีบาดแผลนิดหน่อย <laughs> อ่าท่านใดสนใจรีบโทรเลยนะครับดูครับสนับปีกแตกง่ามขาใหญ่แข้งใหญ่ ตัวนี้อ่ะโอเคครับเอาเจ้าโฮก็เอาจังเลย เห็นนกใหม่นั่นหรอก <laughs> อันนี้ก็นี่สวย ทั้งสามตัวอ่ะโอเคครับผม